กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์เหนืออีสานกลางตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้กำลังมีแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงนี้ ฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณกรุงเทพมหานครมีแนวโน้มการสะสมที่ลดลงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นและมีฝนตกในบางพื้นที่สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส